Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
สวัสดีค่ะครูชื่อพจนพรสมพงษ์หรือครูติ๋วนะคะสอนวิชาคณิตศาสตร์โรงเรียนวัดพระธาตุค่ะครูอยู่โรงเรียนวัดพระธาตุมาตั้งแต่ปี 2533 จนปัจจุบันพ.ศ. 2564 ก็เป็นเวลา 31 ปีแล้วนะคะตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่ครูจะต้องเกษียณอายุราชการนะคะก่อนอื่นครูก็ขอฝากลูกๆนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ จะเรียน วิชาอะไรก็แล้วแต่นะคะกับโรงเรียนฝากโรงเรียนฝากผอ.ฝากครูทุกวิชาให้หนูตั้งใจเรียนเหมือนที่เคยเรียนกับครูนะคะตั้งใจเรียนทุกวิชาให้เป็นคนเก่งเป็นคนดีและก็มีความสุขแล้วก็เป็นคนดีของพ่อแม่นะคะและ เมื่อ ไปไหนก็แล้วแต่อย่าลืมโรงเรียนวัดพระธาตุที่เราเคยอยู่กันมาหรือไปที่ไหนเจอครูทักทายได้ทุกโอกาสนะคะครูอาจจะจำไม่ได้แต่ถ้าแนะนำตัวครูก็จำได้อาจจะเวลาล่วงเลยไปนะคะหนูก็จะเป็นหนุ่มเป็นสาวครูก็อาจจะจำไม่ได้ จากการที่ครูมาอยู่โรงเรียนนี้ ที่ได้สอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะครูประทับใจมากเมื่อตอนที่พาหนูไปแข่งโครงงานได้ชนะระดับภาคหรือระดับประเทศมาครูขอให้หนูตั้งใจในทุกวิชาที่จะไปชนะ ระดับภาคหรือระดับประเทศนะคะมันเป็นอนาคตของหนูรักโรงเรียนให้มากๆนะช่วยกันทำความสะอาดดูแลรักษาโรงเรียนทั้งผอ.ทั้งครูทั้งภารโรงนะคะให้หนูช่วยกันดูแลเปรียบเหมือนบ้านของหนู นะคะในตอนนี้ครูก็ไม่มีอะไรนอกจากฝากความรักที่ครูมีกับหนูทุกๆคนนะคะจากที่สอนมาดุบ้าง ตีบ้างก็เพื่อกล่อมเกลาให้เป็นคนดีด้วยความรักนะจริงๆแล้วรักทุกคนไม่มีว่าจะไม่รักใครนะคะเพราะฉะนั้นฝากความคิดถึงไว้ด้วยว่าเคยเรียนกับครูก็ให้นึกถึงครูก็ขอให้นึกถึงโรงเรียนวัดพระธาตุนึกถึงครูโรงเรียนวัดพระธาตุทุกคนนึกถึงวิชาที่หนูจะตั้งใจเรียนช่วงนี้เป็นช่วง โรคระบาดต่อไปหนูก็ให้ตั้งใจเรียนถึงจะเรียนที่บ้านหรือที่โรงเรียนถ้าเราตั้งใจเรียนศึกษาหาความรู้มันศึกษาได้ทุกอย่างหนูก็จะเป็นคนเก่งและคนดีคนมีความสุขในอนาคตต่อไป สุดท้ายนี้นะคะครูก็ขอฝากนักเรียนนะคะเมื่อนักเรียนประสบความสำเร็จในอาชีพก็ให้นักเรียนน่ะเอาความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาท้องถิ่นของเราวัดพระธาตุนี้นะคะและอีกอย่างหนึ่งนี่ค่ะดุริยางค์ของเราครูฝากไว้ด้วยนะคะใครที่เป็นดุริยางค์หรือไม่เป็นก็แล้วแต่อันนี้สามารถเป็นอาชีพได้และสามารถกล่อมเกลาจิตใจเรานะให้อ่อนโยนและทำให้เราในสมองปลอดโปร่งที่จะคิดอย่างอื่นถึงเราจะมีความเครียดอะไรเมื่อเรามีจิตใจอ่อนโยนในการ ดุริยางค์ก็เหมือนรักในดนตรีนั่นเองนะคะครูก็ขอฝากไว้ด้วยเนี่ยดุริยางค์ของโรงเรียนนะคะทุกเช้าฝากไว้ด้วยนักเรียนถือว่าทำหน้าที่เพื่อโรงเรียนเสียสละเพื่อโรงเรียนตรงนี้ครูขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครูทุกคนและผอ.ก็ขอขอบคุณนักเรียนที่เสียสละเวลาทุกเช้าทุก วันอังคารในการซ้อมที่สำคัญคือช่วงเช้าที่เราจะต้องมา เสนอเพลงชาติหรือเพลงต่างๆในกิจกรรมวันต่างๆที่เป็นผู้เสียสละ นั่นแหละค่ะมันเป็นโอกาสที่จะได้รู้ว่ามันซึมซับดนตรีไปในของหนูนะคะครูขอฝากไว้ด้วยนะคะ ครูก็มีเท่านี้แหละค่ะมี เจอครูก็ทักทายกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
ผมชื่อนายประจวบ ศรีสุข เป็นนักการภารโรงเรียนวัดธาตุทำงานมา 24 ปี โรงเรียนวัดธาตุ ผมได้จบสิ้นวันที่ 30 กันยา เกษียณอายุราชการ ได้ทำงานมา ตัดแต่งต้นไม้ตัดหญ้า ทุกอาคารเรียนปิดเปิดอาคารเรียน ดูแลความเรียบร้อย บริเวณโรงเรียนทรัพย์สินของโรงเรียน ความรู้สึกสนุกสนานดีไม่เครียดมาอะไร ได้ดูแลความ อยู่มาเนี่ยเช้าก็มาเย็นก็กลับอย่างเงี้ยก็ทำงานอยู่เวรอยู่ยามตลอด ไม่เครียดมาอะไรฝากท่านผอ.ด้วยฝากคณะครูโรงเรียนวัดธาตุช่วยฝากให้เด็กช่วยทำความสะอาดด้วยได้เลือกภารโรงอยู่คนเดียวได้ ดูแลความสะอาดบริเวณโรงเรียนให้เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ คณะครู ท่านผอ.คณะครูโรงเรียนและบุคลากรการศึกษาให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าทั่วกันนะครับ
กันยายนมาเยือนเหมือนจะเตือนให้คิด ข้าราชการผ่านชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาวข้ามเหวข้ามห่วงแข่งกับดวงจะคว้าดาวกี่ร้อยเรื่องราวที่รับรู้ต้องสู้ไป ราชการแน่แท้ชีวิตต้องแปรผันเปลี่ยนไม่ดำรงคงหมุนเวียนวันเกษียณเข้ามาใกล้ เหมือนใบไม้แก่เกินกำดัดถึงคราวต้องผลัดใบ ร่วงหล่นจากต้นไป เป็นวัฏจักรตามหลักเกณฑ์คนละครตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็นต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมาต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน คนละครตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็นต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุก แนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมา ต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน